สวัสดีค่ะพบกับช่องเก้วตาพากิน Channel ค่ะ หนูอยู่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ วันนี้นะคะหนูจะมาพามาดูแกงขี้เหล็กค่ะ
กราบขอบพระคุณด้วยฝากช่องฝากอะไร
อะไร กราบขอบพระคุณด้วยค่ะ ฝากช่องเก้วตาพากิน Channel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กด
Subscribe ให้หยกด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามให้หยกด้วยค่ะนะ
ขอบคุณด้วย
แล้วก็มีคนติดตามหยกแล้วนะคะหนึ่งคนใครที่เป็นคนติดตามหนูคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยค่ะ ใต้ล่างวิดีโอคลิปสั้นๆนั้นนะคะ
ขอให้ร่ำให้รวย
ขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ นี่นะคะ คือแกงขี้เหล็กค่ะ อันนี้นะคะคือหนังวัว หนังวัวนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้คือขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กแล้วก็อันมีหน่อไม้ด้วยนะคะเนี่ย หน่อไม้แล้วก็
ติดตามด้วยกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบนะคะ ไว้กระเจี๊ยบทำไมยืดจัง
ใส่ ให้มันแบบเหมือนกระเบือข้าวเบือไม่ต้องใส่ข้าวเบือไงใส่กระเจี๊ยบแล้วไม่ต้องใส่ข้าวเบือ คดคดขึ้นมาให้เขาดูหน่อยนี่หนังวัว หนังวัวล้วนๆเลยเนี่ย หนังวัวล้วนๆเลยมาเด้อมาแซ่บมานัวด้วยกันเด้อ เนี่ย มาแซ่บมานัวกับเก้วตาพากิน Channel กับน้องหยกนะคะเนี่ย วันนี้น้องหยกปรุงแต่ไม่ได้ปรุงให้เห็นนะคะวันนี้คลิปมันจะตัดไว วิดีโอมันจะตัดไวมากแล้วขอโทษขออภัยด้วยเด้อท่านมาติดตามก็ทำเทปทำอะไรก็ น้องน้อยทำไม่เป็น ก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อท่านทั้งหลายทั้งปวง ฝากน้องหยกไว้ด้วยเด้อ ฝากน้องหยกเก้วตาพากิน Channel ด้วย
ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหยกด้วยนะคะ <coughs> แล้วก็มีคนติดตามหยกแล้วหนึ่งคน ขอบอกซ้ำอีกนะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะหนึ่งคนนั้นที่ติดตามหยกนะคะ แล้วก็
ทั้งที่ไม่ได้ติดตามทั้งที่เข้ามาไลค์ก็ขอให้เขาร่ำเขารวย
ค่ะ แล้วก็คนหนึ่งคนนั้นที่ติดตามหยกนะคะ ขอให้คอมเมนต์มาใต้วิดีโอสั้นๆค่ะ แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย
หันมาทางนี้หน่อยนึงหันมาทางขี้เหล็กอีกแกงขี้เหล็กอีก แซ่บๆนัวๆน้ำกันเด้อเนี่ยเด้ออ้าวเนี่ยเด้อ แซ่บๆนัวๆน้ำกันเด้อน้ำกันเด้อ วันนี้ยังไม่ได้กินค่ะวันนี้ให้ดูการวิธีนี่แต่ว่าไม่ได้ปรุงให้ดูเนาะน้องหยกไม่ได้ปรุงให้ดูฝีมือน้องหยกทำให้แม่กินค่ะวันนี้ เนี่ยแซ่บหลายใส่ปลาแดกนัวๆนงๆอ้าวน้องหยกคะมาบ๊ายบายเลยค่ะ นี่เด้อ บ๊ายบายส่งจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายค่ะก็น่าเจอใหม่นะคะ บ๊ายบาย